กลางดึกคืนวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วกำลังเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้กว่า ห้าร้อย นาย พร้อมเครื่องจักรกลหนักและอุปกรณ์การรื้อถอนจำนวนมาก บุกเข้าทำการทุบรีสอร์ทบ้านพักที่อ้างว่าบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานสองแห่ง โดยใช้คำสั่งศาลตามคำพิพากษาตัดสินสิ้นสุดคดี และให้ผู้ครอบครองรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างย้ายออกจากพื้นที่จำนวนสองจุดในพื้นที่ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา จุดแรกได้นำกำลังเข้ารื้อถอนบ้านกุลวนิชวังน้ำเขียวรีสอร์ท พื้นที่ของบ้านสวนห้อมตำบลไทยสามัคคี ส่วนอีกจุดคือที่คลองกระทิงคันทรีฮิลล์รีสอร์ท พื้นที่คลองกระทิงตำบลไทยสามัคคี ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดความไม่พอใจ ทยอยเดินทางกลับมาชุมนุมปิดถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ อีกครั้งในรุ่งเช้าวันต่อมา โดยผู้ชุมนุมเรียกร้องให้ตัวแทนรัฐบาลลงมาแก้ไขปัญหาและทำตามข้อเรียกร้องของชาวบ้าน นายเทวินมีทรัพย์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลาน กล่าวว่าการรื้อถอนรีสอร์ททำตามระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติ หลังจากเจ้าหน้าที่ทำการรังวัดพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ ฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ทำการแจ้งความดำเนินคดีต่อผู้บุกรุก ที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนายทุนนอกพื้นที่ แต่ที่ชาวบ้านออกมาปิดถนนเพื่อเรียกร้องสิทธิ มองว่าชาวบ้านถูกกลุ่มนายทุนบางกลุ่มที่กำลังเดือดร้อนปลุกระดมให้หลงเชื่อ
ที่เขามีรายชื่อสำรวจผ่อนผันถือครองที่ดินเนี่ยก็สามารถทำมาหากินได้ตามปกติ ราษฎรเหล่านี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนบางคนที่กำลังจะถูกรื้อถอนแล้วก็ไปอาจจะให้ข้อมูลผิดๆแล้วก็ออกมาประท้วงปิดถนนเพราะว่าการปิดถนนเนี่ยนอกจากจะผลกระทบกับอะไรล่ะกับตัวเองแล้วนะฮะ ญาติพี่น้องไปมาไปไหนก็ไม่ได้แล้วเนี่ยคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยก็จะมาเดือดร้อนคนเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปโรงพยาบาลก็ไปไม่ได้นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวก็เที่ยวไม่ได้นะขนส่งสินค้าก็ไปไม่ได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้คนที่มีที่เสียผลประโยชน์มีไม่กี่คนหรอกแต่การกระทำเหล่านี้มันเสียหายมากนะครับซึ่งความจริงเราก็ทำรื้อบ้านแค่ไม่กี่รายก็ไม่ทราบว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับการที่ชาวบ้านออกมาปิดถนนประท้วงนะครับ
นายดำรงพิเดช อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กล่าวว่าการเคลื่อนไหวของชาวบ้านเป็นเรื่องปกติ เป็นสิทธิที่ทำได้ ซึ่งตนมีหน้าที่ดูแลอุทยาน ประชาชนเดือดร้อนอย่างไร เราไม่สามารถเข้าไปบังคับอะไรเขาได้ และการดำเนินการรองรับว่าประชาชนจะไม่ได้เดือดร้อน เพราะไม่ได้เป็นเจ้าของรีสอร์ท แต่คนที่เดือดร้อนและรู้ว่าผิดก็ยังทำคือ เจ้าของรีสอร์ทที่ไปซื้อที่ดินต่อมาอีกครั้ง และต่อไปจะดำเนินคดีต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ที่เซ็นอนุมัติให้ทำประโยชน์บนที่ดินทั้งที่รู้ว่ารุกป่า
ผู้ที่มีอันจะกินทั้งหลายที่มาซื้อพื้นที่วังน้ำเขียวเนี่ยผมจะบอกให้นะว่า คุณซื้อแล้วทรัพย์สินของคุณทั้งหมดเนี่ยและสิ่งก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่รื้อถอนแบบวันนี้ และปัญหาคือที่ตามมาเนี่ยปัญหาเนื่องจากอบตเนี่ย เป็นผู้อนุญาตให้ก่อสร้างในพื้นที่ได้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีหน่วยงานใดแจ้งดำเนินคดีอบตในประเด็นนี้ รวมทั้งกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานบัดนี้เราจะแจ้งให้ที่กรมอุทยานทุกท่าน เมื่อแจ้งดำเนินคดีผู้บุกรุกแล้วจะต้องแจ้งดำเนินคดีกับอบตด้วย เป็นผู้อนุญาตทำให้คนเข้าใจหลงผิดที่มาซื้อที่คิดว่าตนเองมีสิทธิ์ในพื้นที่นั้นก็จะแจ้งดำเนินคดีปฏิบัติหน้าที่มิชอบด้วย
การรื้อถอนรีสอร์ทตามระเบียบที่กรมอุทยานแห่งชาติอ้างว่าใช้ตามพระราชกฤษฎีกาฉบับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งประกาศกำหนดให้ที่ดินป่าวังน้ำเขียวตำบลสแกราชและตำบลวังน้ำเขียวอำเภอปักธงชัยซึ่งปัจจุบันคือตำบลอุดมทรัพย์ตำบลวังน้ำเขียวและตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวเป็นเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ขณะเดียวกันก็ได้มีการประกาศจัดตั้งหมู่บ้านตำบลจากกระทรวงมหาดไทยที่ได้จัดตั้งบ้านบุไซบ้านไทยสามัคคีตำบลไทยสามัคคีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทำให้ชาวบ้านเกิดความสับสนในการทำงานของภาครัฐ ดนัยรัตน์พิลาไลยถ่ายภาพ cphakawat โฉมศรี เดลินิวส์ทีวี รายงาน